วันนี้ผมจะเอารถหน้ายาวมาแข่งกับกระบะซิ่ง มาดูกันนะครับว่าคันไหนจะแรงกว่ากัน สาม สอง หนึ่ง let's go คลิปที่แล้วผมเอารถกระบะซิ่งมา vs กับรถกระบะซิ่งใช่ไหมโหผลปรากฏว่าน้องฟ้าใสชนะไปในเวลาเท่าไหร่นะเท่าไหร่วะ
หนึ่งจุดเก้าศูนย์
หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ อะไรอะไร
หนึ่งจุดเก้าศูนย์
และในวันนี้ผมจะเอารถหน้ายาวมา vs กับน้องฟ้าใสโอ้มาดูกันนะฮะว่าคันไหนจะแรงกว่ากันในคันนี้เนี่ยผมใส่ชุดไฟใหม่ทุกคนนี่ เฮ้ยน่าจะจวดกว่าเดิมนะเป็นชุดไฟของ ดับเบิลยู แอล Toy นะทุกคน นี่นะฮะเป็นมอเตอร์เดิมของชุดไฟนี้นะโอ้โห โคตรบลักกักโอ้โหโคตรใหญ่เบิ่มเบิ่ม นี่ น่าจะเป็นของรถ buggy นะฮะอ่ะแต่ตอนนี้คือผมชำแหละออกแล้วพอผมใส่ปุ๊บเนี่ยผมยังไม่ได้ test เลยนะฮะว่ามันแรงขนาดไหนนะครับแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะป้ายยาไปก่อนแล้วกันนะฮะว่าผมหมกโปรเจกต์อะไรอยู่นี่ครับทุกคนอุ้ย หลายคนก็อาจจะรู้ดีนะฮะว่านี่มันคือโครงอะไรนะฮะดูดิ ผมเพิ่งนั่งทำเมื่อกี้นะฮะโอ้โหโคตรแจ่มเลยแล้วแบบมันเบามาก ถ้ายิ่งเอาไปทำสีนะอุ้ยสวยแต่ว่านี่คือเดี๋ยวจะต้องใส่พวกอะคริลิกอะไรอีกนะครับก็อยากจะทำให้แบบมันเฟี้ยวที่สุดแล้วก็แรงๆจวดๆเฮ้ยโอเคครับทุกคนอย่าพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราจะเอารถหน้ายาวไปลองวิ่งดูนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไป vs กับน้องฟ้าใสด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่าคันไหนจะทำเวลาได้ดีที่สุดไป เดี๋ยวเราไปที่สนามกันเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงสนามแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับสำหรับหน้ายาวที่ผมใส่ชุดไฟมาใหม่นะฮะชอบเป็น body ธรรมดาเดิมๆแต่ว่ารถในโปรเจกต์ของผมเนี่ยบอกเลยว่าเป็นโครงเหล็กล้วนๆเฮ้ โอเคมาเดี๋ยวมาลอง test กันเลยนะฮะอยากรู้เหมือนกันว่าชุดไฟนี้เนี่ยมันจะแรงหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยล้อบานล้อบานดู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  เห็นไหม เห็นไหม ล้อมันบานเว้ย โอ้
อืม
โห
โอ้ย
เกือบตก
โอ้ย
อุ้ย
เร็วจ้ะ ว้า เอานี่ไงน้องคนนี้อ้าวน้องคนนี้มาแล้วน้อง
เฮ้ย
อืม
ชนหมาฮะชนหมาชนหมา
ฮะ
รถหน้ายาว vs หมา
อย่าทำน้อง ไป
โอเคมาอยากรู้แล้วว่ามันจะทำเวลาได้เท่าไหร่แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอลองน้องฟ้าใสก่อนละกันลองดูว่าวันนี้จะได้กี่วิ
สามสองหนึ่ง สองจุดหนึ่งห้า
อย่ารู้
สาม สอง หนึ่ง
อะไร อะไรของมันวะอุ้ยขาดเลย
ฮะ
หักเลย
ฮะ
อุ้ยห้องเครื่องหักเลย
โอ้
โอ้โด โอ้ไม่ น้องฟ้าใส เรียบร้อยไปหวัน
แพ้ละ แพ้ละ
ภาษาแรงเอ้ยมันมีตรงอ่ะ
แรงเกินไง
ใส่ล้อโลน่าจะตรงใช่มันเถอะก็สรุปว่าคันนี้แพ้ไปละกัน
ก็น้องหักแล้วอ่ะ
<laughs> น้องหักแล้วแต่เอาเวลาเดิมแล้วกันคลิปที่แล้วน่าจะวิ่งได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ไปดูกันว่าน้องชมพูเนี่ยจะได้เท่าไหร่
สามสองหนึ่ง ฮะ
โอ้ยเฮียแตกพัง อะไรวะหัก
อีกแล้วเหรอ
ของแท้เลยหักจริงๆโอ้แม่งพังสองคันเลยวันนี้ เฮียขนาดนี้มันเล่นได้ไหมนะ
มันเลย ดูเขดิล้อมัน
ลองดู
ล้อมันเขอ่ะ
เอ้า
เอ้า
<laughs> ไอ้ตรงเป๊ะเลยอ่ะ เออลองดูลองดู
สามสองหนึ่ง วู้
เท่าไหร่
หนึ่งจุดหกสาม
เฮ้ย <laughs> เวลาโคตรดีนะ
ใช่เวลาโคตรดีอ่ะแล้วมันก็ตกไปแล้ว
ไปแล้วเอ้ยมันได้อยู่แล้วเนี่ย
ได้ มันหลุดกล้องไปเมื่อกี้เหมือนกันทั้งสองอันเหรอ
อ่า
มันจะแกะให้มัน
ล้อเดียวไง
ฮะ
รถแดก
จะวิ่งล้อเดียวเนี่ยนะ
ใช่ มันมีวิธีแก้เว้ยปกติแล้วรถแดกมันก็มีล้อเดียวแต่ที่จริงอ่ะเราเห็นรถทรงแข่งเขาอ่ะก็ใช้ล้อเดียวนี่แหละบางคนใช้ล้อเดียวก็มี อุ้ย ตรงเป๊ะเลยแต่กูด สามสองหนึ่ง let's go let's go เชี่ย รถกูเท่าไหร่อย่าบอกว่าลืมกด
สามจุดหกแปด
เท่าเดิมเหรอ
เออ ก็กดแล้วเมื่อกี้
เชี่ยอุ้ยหน้าหักเลย เฮียหน้าแตกเลย รถกูเป็นไรวะเนี่ย เอ้ยไม่มีรอย
ไม่ตามตรงนี้
น่าจะตามตรงอาร์มหรือเปล่าอุ้ยหน้าหักเลย หน้าหักกระดอเรียบร้อยจบจบเกม หน้าหักกระดอ
เลยอะ
ใช่หรอเท่าเดิมเป๊ะเลยเนี่ย
หนึ่งจุดหกแปด
อุ้ยแต่มันวิ่งวิ่งเร็วกว่าเมื่อกี้อยู่นะ
เร็วกว่าแต่ก็ต้องย้อนไปดูอะไม่แน่ใจมันก็อยู่ประมาณหนึ่งจุดหกนี่แหละ กดอยู่
กดไหมกดไหมลืมกดไหม
กด
พี่ทำไมมันพี่รับไม่ได้เอ้ยลองวิ่งแบบนี้นี่
คุณบ้าเหรอ
วิ่งวิ่งได้บ่อ่ะลองดู
ยิงไม่ได้
อุ้ย
เอ้ยถ้าถ้าไม่มีล้อหน้ามันจะวิ่งเร็วขึ้นปะ
เฮ้ย เออใช่สามสองหนึ่งแล้วก็ โอ้ย
ช้ากว่า
เท่าไหร่
หนึ่งจุดเจ็ดห้า
อุ้ย
เพราะมันน่าจะขูดหรือเปล่ามันก็เลยช้ากว่า
แต่มันเร็วกว่าน้องฟ้าใสนะ อุ้ยแล้วแม่งไปนู่นเลยอ่ะอุ้ยเทอร์โบกูหักเลย
อ่าพังให้หมด
เออพังให้หมดเทอร์โบหักเลยทุกคน โอ้หลุดเฉยๆ ถ้าทำมาล้อเดียวก็น่าจะ work ว่ะอุ้ยโคตรจวดเลย มันมันออกตัวโคตรจวดเลย อุ้ยแต่เสียวเสียวตำรถนะ โอ้โห อุ้ยโคตรแรงอ่ะตรงนี้แหละ เอ๊ะโคตรแรงอ่ะสามสองหนึ่งแล้วก็ อุ้ยอ่ะ
โคตรเร็ว
อุ้ย โอ้ โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะไอแนวนั้นใหม่อ่ะสถิติใหม่
ใช่
แต่ว่าจะให้ดูอะไรเมื่อกี้นะจะโดนกบเหลี่ยมโหดูดิสียังติด สีติดแล้วแบบ เศษไม้ทุกคน โอ้โห
แรงเกิน
เชี่ย
เขาเราไหม
แล้ว เสาเสาไม่น่าล้าวนะแต่ว่ารถเนี่ย อุ้ย
ไปละ
เบรอ เบรอ พังหมดแล้วโอ้ชิบหายหมดเลยอ่ะ พังแล้วทุกคนหน้ายาวของเรา อุ้ยสรุปแม่งโคตรแรงเลยทุกคน
มันมี
คลิปนี้
เทอร์โบมันหายไปไหน
เทอร์โบหลุดแล้วเก็บไว้แล้วสรุปว่าคันนี้ชนะน้องฟ้าใสไปชิวๆนะฮะก็น่าจะกลับบ้านแค่นี้นะครับเพราะว่าหน้ายาวของเราไปหวันเรียบร้อยแล้วนี่
มันพังมาแล้วสิเรียนยังต่อ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมีอีก วี สอง อยู่คันหนึ่งที่ทำไว้ โปรเจกต์ลับโปรเจกต์ลับโอเคประมาณนี้
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะตอนคลิปนี้ไปละเอ้ยจบที่ เท่าไหร่นะกี่วิ
หนึ่งจุดสี่
หนึ่งจุดสี่หกหรือเปล่าสี่หกหรือสี่แปด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดหรอ
น่าจะสี่เจ็ด
ทำลายสถิติใหม่
เนี่ยเอ้ยสี่หก
สี่เสาสี่สี่หกโอ้ โอ้ my gosh ทำลายสถิติใหม่เลยนะเนี่ยสี่เสา
สี่สอง
สี่เสา เฮ้ย โคตรแรงเจอกันที่หมายจ้า